สวัสดีครับทุกคน อันนี้สำหรับแฟนบอลเหล่าไหลนะครับ ใครที่ว่าเล่น Premier League Fantasy Football ในแอป ตอนนี้ผมจะมีลีกของตัวเองชื่อว่า NWN SideQuest ที่ว่าจะให้สำหรับทุกคนจาก channel นี้เล่นกันนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้แค่เล่นอย่างเดียว ใครที่ได้ที่ 1 หลังจากซีซั่นจบ ผมจะมีรางวัลให้ด้วยนะครับ ผมจะให้เสื้อของทุก merchandise ที่ว่าจะออกมาอีกไม่นาน ผมมีดีไซน์ออกมาแล้วอ่ะอันนี้แอบให้ดูดีไซน์ครับ ผมมีดีไซน์ออกมาแล้วจะมีเสื้อใหม่เป็นเสื้อบอล มีเสื้อใส่เล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกมากมายนอกจาก 2 ดีไซน์นี้ ใครชนะจะได้เสื้อ 2 ตัวนี้ และอย่างอื่นที่จะออกมาใน merchandise ได้หมดนี้นะครับ แล้วจะได้เงินมูลค่ามากกว่า 1,000 บาทด้วยนะครับ ใครสนใจอย่าลืมกดเข้าไปในลิงก์นี้นะครับ อยู่ใน description ข้างล่าง นี่ผมมารีบบอก แต่ว่าในระหว่างหลังจากนี้ จะมีวิดีโอออกมาเยอะกว่านี้ด้วยนะครับ ผมรู้ว่าผมไม่ได้อัปโหลดมาสักพักหนึ่ง แต่ผมบอกได้ว่าอีกไม่นานจะมีวิดีโอปลอมเป็นคนต่างชาติ Guitar Hero ที่ผมไปเที่ยวมากับเพื่อนภาค 2 อันที่ 3 อันนี้ไอเดีย <laughs> ไม่ใช่อันที่ 2 <laughs> ผมจะมี reaction ออกมาด้วยมากกว่าที่ผม react เพลงของเพื่อนผมไป แล้วก็ MV ที่ผมไปแสดงที่ผมไปปลอมเป็นคนต่างชาติด้วยเดี๋ยวจะออกมาอีกไม่นานนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ react วิดีโอนั้นด้วย แล้วที่ผมบอกมาว่าเดี๋ยวผมจะมาแรงกว่าเดิม อันนั้นผมไม่โกหกถ้าผมกลับมาผมจะกลับมาแรงกว่าเดิม ที่ผมบอกว่าผมจะอัปโหลดอาทิตย์ละ2ครั้งตอนได้มากกว่า 1,000 sub อันนั้นอาจจะไม่ถูกแล้ว ผมอาจจะกลายเป็นอัปโหลดได้มากกว่าอาทิตย์ละ 2 ครั้ง อันนี้ผมรับปากได้ครับ เดี๋ยวเจอกันอีกไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดวิดีโอใหม่พรุ่งนี้วันแม่ แม้แต่เป็นผู้หญิงคนไหนในบ้านที่เป็นแม่ ให้ความรักกับเขา ให้ความสำคัญกับเขา บอกให้เขาดูว่าคนสำหรับคนสำคัญ คนทำให้พวกเราเป็นคนที่เป็นวันนี้เป็นไปได้ เพราะความรักที่ให้กับลูกก็คือพวกเราเองนะครับในระหว่างนี้ทุกคน take care นะครับ take care and peace กดลิงก์ด้วยกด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 เข้าไปเล่นเข้าไปเล่นแฟนตาซีกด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 เล่นเล่นด้วยกันด้วยกันชนะชนะชนะเอ